มีเซ็กกับคนท้องเนี่ยจะต้องป้องกันหรือเปล่าค่ะ
ถ้าเรามีความเสี่ยงโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ก็หนึ่งงดเว้นค่ะ abstinence ก็คือไม่มีเพศสัมพันธ์ไปเลยนะคะ
อืม
อันที่สองคือสวมถุงยางอนามัย อันที่สามฝ่ายชายสงสัยตัวเองตรวจเลยนะคะพบแพทย์ตรวจเลยนะคะ
ค่ะ
ว่าตัวเองเป็นโรคอะไรอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ควรระมัดระวังนะคะ ปัจจุบันการตั้งครรภ์เราน้อยลงมากเลยนะคะ เหลือเหลือประมาณคลอดประมาณ ห้าแสน ต่อปี ดังนั้นลูกที่เกิดมาควรจะมีคุณภาพนะคะ
อืม
และควรจะแข็งแรง เพราะการตั้งครรภ์เราตอนนี้นะคะ สมัยก่อน สาม ล้านต้องต่ำสามสิบ ปีก่อน
ค่ะ
นะคะ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อมาก็เหลือ
ค่ะ
หนึ่ง ล้าน ต่อมาเหลือ เจ็ดแสน
อืม
นะคะ สองสาม ปีก่อน เจ็ดแสน พอหลังโควิดนี่เหลือ ห้าแสน
<chuckles> ค่ะ
นะคะ นโยบายรัฐบาลแหมโฆษณาให้ซะเลยก็คือข้อหนึ่งข้อสิบเอ็ดนะคะ มี สิบสอง ข้อทางสาธารณสุขก็คือนะคะ มีลูกมากให้สนับสนุนการมีลูก ทีนี้การสนับสนุนการมีลูกเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันก็ยากนะคะจริงๆแล้วเป็นเรื่องยาก
อืม
เพราะมันไม่ใช่ว่าสนับสนุนให้มีลูก สำคัญก็คือสนับสนุนให้มีลูกที่มีคุณภาพ
ค่ะ
นะคะ อันนี้เป็นเรื่องยากทีเดียวนะคะ แล้วตั้งแต่การตั้งครรภ์น้องต่างยากนะคะ ลูกเนี่ยตอนนี้มีภาวะเสี่ยงมาก เพราะเกิดในคุณแม่ที่อายุน้อยกับอายุมาก
อืม
และคุณแม่ที่มีโรคนะคะ
ค่ะ
แต่อีกอันนึงที่ยากนะกว่านั้นก็คือการเลี้ยงดูเด็กน้องตัง
อา ใช่ค่ะ เกิดมาแล้วเลี้ยงดูยังไงให้มีคุณภาพอีกต่างหากนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่เอ่อยากทีเดียวนะคะ แต่ก็ไม่ยาก ไม่ ไม่เหลือบ่ากว่าแรง ถ้าจะทุ่ม ทุ่มทุนนะคะ
อืม
และทุ่มการดูแลตรงนี้ค่ะ
คืออะไร